ทีนี้อะไรทำไมนี่แค่สี่อย่างเดี๋ยวมีแปดอย่างกูกูก็เบิ่งไปนำได้กูนะ เออก็ปั๊บตู่กูเจออยู่กูเดาคนนี้กะกูคบใครคบใครกูก็เบิ่งนิสัยไปอยู่ว่าใครจริงใจอะไรทำไมไม่ใช่แค่หลอกหลอก ตอนนี้นะ เขาไม่หลอกกูแต่กูหลอกเขา อีเท่าเจ้าเล่ห์เขาเอานะอีเท่าแสนละลีว มึงเตะโทอยู่ ตั้งนี่บโค คุณคบนะระดับครูปริญญาเอกปริญญาตรีปริญญาโทอะไรทำไมคุณปสี่ กูก็ปรับตัวใส่เขาอยู่ น้อยความรู้น้อย ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ อีปสี่นี้แล้วมีไหมวะแม่เพอนะปสี่น่ะตายไปแล้วไม่จะลือกูสาดเบี้ยข้าเราคอสาดเบี้ยใช่ปะ โอ้ยกูน้อยใจเจ้าของนี่คือพวกคนสันสูงอยู่เนาะชีวิตเศร้าๆสัตว์เร่าคารำคอประดับพิษไร้ในดวงใจตอนนี้ก็อีตุนซาเจ้าของอยู่หรอกโซ่ๆเท้าๆกับยาคบกับคนความรู้สูง เขาเขาไม่ได้ถูกไม่ได้ดูถูกเราแต่ว่าน้อยใจเราปรับตัวเขาไม่ได้ ยอมรับตัวเองแห่งเถาแห่งซัว
เป็นตายาก